สวัสดีจ้าทุกคนลวนจะพาทุกคนมาดูวัวจ้าทุกคน วัวหลายตัวมากเลยจ้าทุกคนจ้า ลวนซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆนะจ้า อืม นี่จ้าทุกคนจ้า นะจ้า วัวนี้เขาก็จะมีหลายสีในตัวแต่ละตัวนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะเช่นตัวอย่างตัวนี้นะจ๊ะ เป็นตัวด่างๆมี หลายๆสีนะจ๊ะ จ้ะทุกคนลวนซูมได้แค่นี้นะจ๊ะ อืมโอ้นั่นจ้ะ อืมอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ อืม มีลูกวัวด้วยจ้ะ ลูกวัวเป็นสีดำเป็นตัวดำนะจ๊ะ แล้วมีตัวหนึ่งนั้นนอนอยู่นะจ๊ะทุกคน ดูให้ดู เรื่อยๆจ้ะทางนู้นนะจ๊ะ ทางนู้นรู้สึกจะมีหลายตัวนะจ๊ะ นั่นจ้ะ ก็ซูมได้แค่นี้นะจ๊ะ อืมจ้ะโอ้ก็มีลูกวัวหลายตัวอยู่จ้ะทุกคนนี่ฝั่งนี้ก็ใช่จ้ะ นั่นจ้ะทุกคนโอ้ แต่ลูกของเขานี่สีไม่เหมือนแม่นะจ๊ะเนาะ สีเขาจะออกดำแล้วก็ออกเป็นแดงๆนิดหน่อยนะจ๊ะ นั่นจ้ะทุกคนจ้า บรรยากาศ ใน อ่าที่นี้ก็ที่ออกซฟอร์ดนะจ๊ะ ที่เมืองอ่าที่เมืองออกซฟอร์ดจ้ะ นี้อยู่ไม่ไกลจากอ่า ไครสต์เชิร์ชนะจ๊ะทุกๆคนไครสต์เชิร์ชที่ว่าเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะทุกคนก็จะได้ยินเสียง คนเดินนะจ๊ะเพราะว่าคนเดินในถนนนะจ๊ะ อืมจ้ะทุกคน คนก็พาทุกคนมาทางนี้อีกนะจ๊ะ อืม นี่จ้ะ ก็ มีหลายตัวนะจ๊ะ ลวนก็ซูมกลับมาอีกนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ วัว นี่มีอีกตัวหนึ่งจ้ะตัวนี้ยืนอยู่คนเดียวเลยจ้ะ นี่เป็นทางคนเดินนะจ๊ะทุกคน อืมนี่จ้ะอันนี้ทางคนเดินจ้ะ อืม กลับมาวัวอีกนะจ๊ะมาดูวัว มันซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆจ้ะ อ่า นี่จ้ะ วัวนี้เป็นเขาแปลกๆนะจ๊ะทุกคน นี่ สังเกตดูเขาวัวนะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย